Good morning.
Good morning.
My name is
My name is
D-Day.
Ide.
เอาใหม่ Good morning. My name is D-Day. พูดสิลูก
Good morning, my Ide.
My name is D-Day. My name is D-Day.
My name is Ide.
โอเค วันนี้หนูจำอะไรได้บ้างคะ หนูจำพี่นัทสอนอะไรได้มั่ง เจอกันตอนเช้าพูดว่า good อะไรลูก good good อะไร good mor อะไร
Good morning.
Good morning ถ้าเกิดว่าเจอตอนกลางวัน เจอตอนกลางวันพูดว่า good อะไรลูก good af อะไร good af อะไรตอนกลางวัน good af good after อะไร good afternoon พูดดังๆ good afternoon.
Good afternoon. Good evening.
Good evening แล้วถ้าเกิดตอนกลางคืนจะนอน จะนอนพูดว่า good อะไร good night
Good night.
เออจำอะไรได้อีกไหม พี่นัทพูดอะไรสอนอะไรหนูได้ไปอีกมั่งอันนี้ดีกว่าท่อง A ถึง Z ให้พี่นัทฟังสิลูก A ถึง Z หนูท่องให้พี่นัทฟังดิA B C ไหนถือท่อง A ถึง Z ให้ฟังสิ A B C ลอง
A B C D F G H I J K L M N O P.
ไม่เป็นไร เป็นไงบ้าง ยากไหมภาษาอังกฤษยากไหม ยากเปล่า ไม่ยาก ชอบไหม ชอบ โอเคค่ะ My name is เลยลูก
My name is
My name is Am
Am.
My name is Am น้องแอมจำอะไรได้มั้งคะวันนี้ การทักทาย เจอกันเราพูดว่าอะไรตอนเช้าเราพูดว่า good อะไรลูก good mor อะไร พูดดังๆ พูดใส่ไมค์ลูก
Good morning.
Good morning ทีนี้ตอนกลางวัน ตอนกลางวันเจอกันแล้วพูด good af อะไรนะ
Afternoon.
Good afternoon ถูกต้องเก่งมาก ตอนเย็นล่ะคะ ตอนเย็นเจอกันเราพูดว่า good eve อะไร
Good evening.
Good evening เก่งมากเลย ก่อนนอน ทีนี้จะหลับละ หนูจะหลับละ มีคนจะบอกโอ๊ยไปแล้วนะ ฉันห่มผ้าดีๆนะ ฉันไปแล้วนะ หนูกำลังจะนอนละ หนูพูดว่า good อะไร ตอนคืน good night
Night.
เออทีนี้พอมีคนโทรศัพท์มาหาหนู โทรศัพท์มาหาหนู หนูรับโทรศัพท์ปื๊ดเลย หนูพูดว่าอะไรนะ กิ้งกิ้งโทรศัพท์มาละ หนูรับ หนูพูดว่าอะไร Hey อะไร
Hello.
Hello ถูกต้องค่ะ แล้วมีอีกคำหนึ่งนะ มีอีกคำหนึ่งที่เวลาเจอกันที่แปลว่าสวัสดีเหมือนกัน เขาพูดว่า how do อะไรนะ how do you อะไรเมื่อกี้ how do you do
How You do?
How do you do ก็แปลว่าสวัสดี อ่ะ อีกทีนึง การทักทายตัวเอง การแนะนำตัวเอง หนูแนะนำตัวเอง หนูพูดว่า my อะไรนะคะ my name อะไร
My name is
My name is อะไรลูก my name
Ann.
ถูกต้อง เก่งมาก อ่ะ เอาไมค์ใกล้ๆปากนิดนึง my name is Am พูดใหม่
My name is Ann.
ทีนี้พี่แนทจะอันนี้นิดนึง เวลาเนี่ยน้องแอมนอกจากจะพูดว่า my name is Am ได้แล้วใช่ไหมลูก หนูมีชื่อจริง มีนามสกุลใช่ไหม ชื่อจริงหนูชื่อว่า
วรรณพร
นามสกุล
ชอบบุญ
หนูพูดว่า my name is วรรณพรชอบผมก็ได้ อ่ะ ลองพูดซิลูก อ่ะหนึ่งสองสาม my name is
My name is วรรณพรชอบบุญ
ชอบพลเก่งมาก
My name is
My name is Get
My name is Get.
เอออ่ะ วันนี้น้องเกดเรียนอะไรไปบ้างคะ เรียนอะไรบ้างลูก ตอนทักทายกันตอนเช้าพูดว่า good อะไรคะ Good morning อะไร
Good morning.
อ่ะเอาใหม่เอาใหม่ใกล้ๆปากลูก Good morning เอาใหม่เอาใหม่สิ Good morning
Good morning.
Good morning ต่อไป ถ้าเกิดทักทายกันตอนกลางวัน Good อะไร Good af อะไร
Good afternoon.
ตอนเย็น Good eve อะไร
Evening.
Good evening ใช่ไหมคะ กลางคืนก่อนนอนแล้วหนูจะหลับแล้ว Good อะไร Good night
Good night.
อ่ะ ทีนี้ถ้ามีโทรศัพท์มาหาหนูกิ้งกิ้งคุณพ่อโทรมา หนูรับสายโทรศัพท์คุณพ่อหนูพูดว่า hey อะไร Hello
Hello.
Hello ถูกต้องเก่งมากนะคะ มีอะไรอีกอ่ะ อ่ะ การแนะนำตัวเองอีกรอบหนึ่ง แนะนำตัวเองน้องเกดพูดว่า my อะไรนะลูก
My name is Kate.
My name is Get แล้วทีนี้น้องเกดชื่อจริงชื่ออะไรลูก ชื่อจริงภาษาไทย
ชื่อเกต
ไม่ภาษาไทย ชื่อจริงหนูอะชื่อจริงนามสกุลเนี่ย เด็กชายอะไร
ของปลอมก็ของปลอม
เด็กชายอะไรคะ
เอาไปไกลๆเลยปะ
หืม เอาชื่อจริงนามสกุล ชื่อจริงน้องเกดชื่อเด็กชายอะไรอ่ะของเพื่อนเมื่อกี้ชื่อเด็กหญิงอะไรก็ไม่รู้อ่ะอย่างพี่นัทชื่อ Pimmada Yodboriboon น้องเกดชื่ออะไรลูก ชื่อจริงหนูชื่ออะไรคะ รู้ไหมรู้ชื่อจริงตัวเองไหม ไม่รู้อ่ะไม่รู้ไม่เป็นไรอ่ะน้องเกดบอกพี่นัทซิวันนี้น้องเกดเรียนอะไรพี่นัทเรียนอะไรกับพี่นัทมั่ง เดี๋ยวคุณแม่ถามแน่ๆเลยตอนเย็นกลับไปน้องเกดจะบอกคุณแม่ว่าน้องเกดเรียนอะไรดี เรียนดูวิดีโอเหรอ เหรอ อย่างนี้ปะคะ ไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่เราได้นะ วันนี้น้องเกดได้แค่นี้ก็ไม่เป็นไรอ่ะพี่นัทให้ทวนอีกทีหนึ่งเจอกันตอนเช้าเพราะว่า good อะไรนะลูก Good mor เลย
Good morning.
อ่ะเก่งมาก Good ตอนกลางวัน Good af อะไร
Good afternoon.
ตอนเย็น Good eve อะไร
Good evening.
ตอนกลางคืน Good night
Good night.
เอาแค่นี้ก็พอนะคะ เอาแค่เท่าที่เราได้นะคะ เราได้แค่ไหนแล้วก็แค่นั้นนะคะ ลูกไม่ต้องกลัวว่า เอ้ยหนูไม่ได้พี่นัทว่าไม่ใช่พี่นัทไม่ว่านะคะ แต่ให้น้องเกดพูดบ่อยๆนะ น้องเกดต้องกลับไปฝึกเองนะลูกนะ โอเคค่ะไปเพื่อนๆตบมือให้น้องหน่อยลูก เก่งมาก